ประเด็นน่าสนใจที่ซ่อนอยู่ในชัยชนะของลิเวอร์พูลเหนือเวสต์แฮม ความรู้สึกโล่งใจของอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีม หลังสิ้นเสียงนกหวีด คงสะท้อนความรู้สึกของแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากได้อย่างดี หลังจากที่ทีมต้องเผชิญกับผลงานอันน่าผิดหวังมาหลายนัดติดต่อกัน ชัยชนะ 2-0 เหนือเวสต์แฮม จึงมีความหมายมากกว่าแค่การเก็บ 3 คะแนนเต็ม แต่มันเป็นเกมที่เต็มไปด้วยประเด็นน่าสนใจที่ซ่อนอยู่ ซึ่งอาจบ่งบอกถึงทิศทาง และชีพจรของทีมในช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลนี้ 1. การพักซาลาห์อาจเป็นสูตรสำเร็จที่คาดไม่ถึง หนึ่งในประเด็นที่น่าประหลาดใจที่สุดคือการตัดสินใจให้ซาลาห์เป็นเพียงตัวสำรอง แต่จากการวิเคราะห์ของสื่ออย่าง Anfield Index กลับชี้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้ทำให้สมดุลเกมรุกและเกมรับของลิเวอร์พูลดูจะดีขึ้นและแข็งแรงมากยิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สำหรับผู้เล่นระดับซาลาห์แนวคิดที่ว่าเขาต้องถูกพักเพื่อสร้างสมดุลให้กับทีมนั้น คงเป็นเรื่องที่คิดไม่ถึงเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ซึ่งนี่อาจเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ทางแท็กติก ภายใต้การคุมทีมของสล็อต แน่นอนว่าอาร์เนอร์ได้ให้เหตุผลถึงการหมุนเวียนนักเตะว่า เป็นเพราะทีมมีโปรแกรมเตะที่หนักหน่วงถึง 4 เกมในรอบ 10 วัน และมีผู้เล่นเอาท์ฟิลด์ให้ใช้งานจำกัดเพียง 14-15 คนเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ผลลัพธ์ที่ออกมาอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ซาลาห์ต้องเผชิญกับการแข่งขันเพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงอย่างจริงจัง และอาจเป็นแนวทางใหม่ในการสร้างสมดุลให้กับทีมในระยะยาว 2. ประตูของอิซักคือการปลดปล่อยความกดดันมหาศาล กองหน้าทุกคนต้องเผชิญกับช่วงเวลาปืนฝืด แต่สำหรับอิซักแล้ว น้ำหนักของโอกาสยิง 10 ครั้งที่ไม่เป็นผลตลอด 381 นาทีในลีก นั้นหนักหน่วงจนสัมผัสได้ ประตูของเขาในเกมนี้จึงเป็นมากกว่าแค่สถิติ แต่คือการปลดเปลื้องพันธนาการทางใจที่ส่งแรงกระเพื่อมไปทั่วทั้งทีม อาร์เนอร์สล็อตได้ออกมาปกป้องลูกทีมจากคำวิจารณ์ที่ไม่ยุติธรรม และชี้ว่าประตูนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งทั้งต่อตัวนักเตะและทีม ซึ่งทัศนคติของอิซักเองก็สะท้อนเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี แม้ว่าเขาจะมีความสุขมากที่สามารถยิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้ แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกดีมากที่สุดก็คือ การได้เห็นลิเวอร์พูลกลับมาชนะคู่แข่งได้อีกครั้ง เพราะจะสร้างขวัญและกำลังใจที่ดีให้กับทีมได้ อาจกล่าวได้ว่า ประตูนี้ไม่ใช่แค่การปลดล็อกฟอร์มการเล่นเท่านั้น แต่ยังเป็นการปลดปล่อยความกดดันทางสภาพจิตใจของกองหน้ารายนี้อย่างแท้จริง
3. ความเสี่ยงที่คุ้มค่า ฟอร์มที่ดีที่สุดของ Florian Wirtz การส่งฟลอเรน เวิร์สลงเป็นตัวจริงในเกมนี้ ถือเป็นความเสี่ยงตามคำพูดของอาร์เนอร์เอง เนื่องจากเขาเพิ่งได้กลับมาซ้อมกับทีมเพียงแค่ครั้งเดียว หลังหายจากอาการบาดเจ็บ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับคุ้มค่าเกินความเสี่ยง Anfield Index วิเคราะห์และยกย่องว่านี่คือฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของ Florian Wirtz ตั้งแต่ย้ายมาลิเวอร์พูล เขาเป็นศูนย์กลางของเกมรุก ที่ผู้เล่นเวสต์แฮมไม่สามารถรับมือได้เลยตลอดทั้งเกม และสถิติที่น่าทึ่งซึ่งสนับสนุนคำกล่าวนี้ คืออัตราจ่ายบอลสำเร็จสูงถึง 95%ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าการเดิมพันของสล็อตครั้งนี้ได้ผลตอบแทนที่งดงาม 4. ชัยชนะที่ทำลายสถิติอันเลวร้าย ความยอดเยี่ยมในเกมรุกของเวียส เป็นเพียงครึ่งหนึ่งของเรื่องราวทั้งหมด สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ความแข็งแกร่งที่เพิ่งค้นพบในแนวรับ ซึ่งสะท้อนผ่านการทำลายสถิติเชิงลบหลายอย่าง ที่เกาะกินทีมมาตลอด ชัยชนะนัดนี้ไม่ได้มีความหมายแค่ในแง่ของความรู้สึก แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณบวกที่จับต้องได้ เป็นชัยชนะนอกบ้านครั้งแรกในลีกของฤดูกาลนี้ เป็นการหยุดสถิติเสียประตูอย่างน้อย 2 ประตูในทุกเกมเยือนได้สำเร็จ เป็นการเก็บคลีนชีทได้เป็นครั้งที่ 2 จาก 6 เกมหลังสุดในลีก สถิติเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงการแก้ปัญหาเกมรับที่เริ่มแข็งแกร่งขึ้น และอาจเป็นผลพวงโดยตรงจากสมดุลของทีมที่ดีขึ้นตามที่กล่าวไว้ในประเด็นแรก ซึ่งอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างโมเมนตัมครั้งใหม่ให้กับทีมได้อย่างแท้จริง 5. ความโล่งใจของอาร์เนอร์สล็อตและการหยุดยั้งประวัติศาสตร์ที่ย่ำแย่ ชัยชนะนัดนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสภาพจิตใจของผู้จัดการทีมและลูกทีม อาร์เนอร์สล็อตยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า รู้สึกโล่งใจที่หยุดสถิติแพ้ติดต่อกันได้ การวิเคราะห์จาก The Athletic ชี้ว่าชัยชนะนี้ช่วยบรรเทาความกดดันให้กับทีมได้อย่างมหาศาล หลังจากที่ลิเวอร์พูลทำผลงานได้เลวร้ายที่สุดช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์สโมสร นอกจากนี้ประเด็นที่อาร์เนอร์ชื่นชมเป็นพิเศษคือ การที่ทีมไม่เสียประตูจากลูกตั้งเตะ และสามารถทำประตูได้จากลูกตั้งเตะ ซึ่งเป็นรายละเอียดเล็กๆ ที่ชี้ให้เห็นถึงการกลับมามีสมาธิ และเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งของฟุตบอลสมัยใหม่